อ่ะทีนี้เราไปติดตามกันต่อแค่ภูเก็ตลาวไม้พี่เบาเกรียง
ครับภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตนะครับพร้อมจะนาน
อืม
Thailand Travel Mart สองพันยี่สิบสองนะครับพร้อมเชิญชวนชาวภูเก็ตเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ นายธเนศตันติพิริยกิจอานะครับนะประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตได้กล่าวว่าการ Thailand Travel Mart สองพันยี่สิบสอง นี่จะจัดขึ้นระหว่าง แปดถึงสิบ มิถุนายนนี้ณโรงแรมอังสนาลากูน่าภูเก็ตนะครับเป็นการเจรจาธุรกิจการท่องเที่ยวซึ่งเป็นงานแรกของภูมิภาคเอเชียหลังจากวิกฤตโควิดนะครับก็เพื่อสร้างภาพลักษณ์เน้นความเชื่อมั่นและก็แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ของรัฐบาลไทยในการอยู่ร่วมโควิดรวมถึงเป็นการแสดงความเป็นผู้นำการท่องเที่ยวของประเทศไทยบนเวทีโลกครับ
สำหรับงาน Thailand Travel Mart สองพันยี่สิบสอง นี่แหละค่ะนับว่าเป็นโอกาสที่ดีให้ผู้ประกอบการในไทยได้ไปพบกับเอเย่นทัวร์หรือว่าผู้ประกอบการที่ว่าเดินทางมาจากต่างประเทศทั้งเพห้าสิบประเทศเนอะค่ะแล้วก็รวมทั้งให้สื่อมวลชนทั่วโลกเนี่ยได้เข้ามารวมเผยแพร่แล้วก็ประชาสัมพันธ์โดยในงานนี้เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแล้วก็พัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทยสู้การเป็นจุดหมายการท่องเที่ยวสำคัญของโลกค่ะทั้งนี้ก็ขอเชิญชวนให้พี่น้องชาวภูเก็ตและค่ะรวมกันเป็นเจ้าบ้านที่ดีกันแล้วในการต้อนรับผู้มาเยือนแล้วก็สร้างความประทับใจให้เข้ามาแล้วยากอีมาเลยแล้วนะพี่เบาเกลียง
อืม อื มนะครับ
นะคะ อันนี้ก็จะมีเอเย่นแล้วก็มีเรียกว่าเป็นผู้ซื้อข้าวของต่างประเทศพอเข้ามาเที่ยวนั้นเขาชอบเขาได้ทำข้าวไปให้ทั่วโลกเลยพี่เบาเกลียงนะคะ
โดยเฉพาะบ้านเรานี่เลสวยเลยครับหน้าภูเก็ตกระบี่พังงาอะไรเนี่ยครับนี่สวยๆเพเลยครับน้องงอม
อืม ใช่ค่ะ อืม
Thailand Travel Mart นะครับ
ค่ะ